ทุเรียน พันธุ์หมอนทอง
ทอง
ลักษณะเนื้อเหลืองอ่อนมีเนื้อเยอะ
เรานี้ก็นำเสนอหมอนทองเนาะ
รสชาติหวานนำมัน
เนื้อหมอนทองจะเป็นอย่างนี้เนาะ หมอนทองเนื้อจะเยอะ
ลักษณะการกินก็ช่วงเวลาในการกินก็จะกินสุกพอดีเพราะจะได้รสชาติที่อร่อยมาก
เม็ดจะละเอียด เป็นหมอนทองอันนี้ทุเรียน ทุเรียนเลยเล็กไม่ใหญ่
ทุเรียนพันธุ์ก้านยาว ลักษณะเนื้อ เนื้อมีความเหลืองจนถึงเหลืองเข้ม เนื้อมีความละเอียด
พันพันมันก็มีความอร่อยของมันเนาะ
มีเส้นใยน้อย
ก้านยาวเนี่ย
รสชาติออก
กินสุกพอดี
มันนำหวาน
เนื้อจะนุ่ม
มีรสกลมกล่อม
หวาน มัน
ไม่หวานมาก
กลมกล่อม
ช่วงที่เหมาะแก่การรับประทานก็ให้รับประทานสุกพอดี เพราะจะมีความอร่อยของเนื้อ
ก้านยาวมันจะไม่หวานเหมือนหมอนทองมันจะไม่หวานมาก
ที่มีความนุ่ม
มันจะหวานพอประมาณ
ทุเรียนพันธุ์ชะนี ลักษณะเนื้อจะออกเหลืองจนถึงส้มขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของพันธุ์ชะนีเนาะ
ทุเรียนชะนี มันจะหวาน มันเนื้อจะเหนียวเหนียวหน่อย
รสชาติจะออกมันนำหวาน
จะหวานมัน
อ่าและมีความเหนียวของเนื้อเนื่องจากทุเรียนพันธุ์ชะนีจะเป็นทุเรียนที่มีใยเยอะ
จะไม่นุ่มเหมือนหมอน ชะนีเนื้อมันจะใหญ่อะ หมอนมันเนื้อใหญ่ปานกลาง
ช่วงที่เหมาะแก่การรับประทานทุเรียนพันธุ์ชะนีก็คือช่วงที่ทุเรียนสุกพอดีเนาะ
ชะนีมันใหญ่มันเยอะ
เพราะจะทำให้เนื้อชะนีมีความอร่อยกลมกล่อมมาก ทุเรียน พันธุ์นกหยิบ ลักษณะเนื้อมีเนื้อเหลือง และเนื้อค่อนข้างละเอียดเนื่องจากมีใยน้อย
วันนี้มากินนกจิบ
รสชาติมีความหวานนำมันทำให้ออกคล้ายๆกับ
นกจิบ เพราะว่าเนื้อมันน้อย
ทุเรียนพันธุ์
แต่ผมว่าเนื้อมันน้อยไม่มีปัญหาหรอก
หมอนทอง
ถ้ามันอร่อย
ช่วงที่เหมาะกับการกินก็ควรกินทุเรียนสุกพอดีหรือกำลังสุดเพราะจะอร่อยมากช่วงนั้น
อ่ะ เนี่ยผมกินดูผมว่ามันอร่อย อืม ผมว่า
ทุเรียนพันธุ์ พวงมณี ลักษณะเนื้อเนื้อจะออกสีส้ม มีความละเอียดของเนื้อมากเนื่องจากมีใยน้อย
อันนี้เป็น พวงมณี อืม
รสชาติของเนื้อจะออกหวานนำมัน
เนื้อจะเหลืองสวยหวานมัน
ช่วงเวลาในการรับประทานก็ให้ทานกำลังสุกหรือสุกพอดี ไม่ควรทานสุกเกินไปเพราะเนื้อเนื่องจากเนื้อมีความละเอียดทำให้เนื้อเละง่าย
ถ้ากินพอดีอ่ะ พวงมณีอร่อยมาก
ทุเรียน พันธุ์ กระดุม เนื้อ เหลือง ออกเข้ม รสชาติ หวาน มัน อร่อย เสียอย่างเดียวก็คือทุเรียนพันธุ์กระดุมนี้ เม็ดจะใหญ่ ส่วนเวลากิน ก็ให้กินสุกพอดีเนาะ ทุเรียน พันธุ์ทองย้อย เนื้อเหลือง ไม่เหลืองมาก รสชาติ หวาน นำมัน อร่อยกลมกล่อม ควรกิน สุกพอดีหรือกำลังสุกเนื้อจะอร่อยมาก